กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะ เพราะว่า สุดแล้วตอนนี้นะฮะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ เขาเรียกว่าอะไร รถพังนะ ก็เลย เอ่อ ไม่มีเวลาไปวิ่งรับหาของเท่าไหร่นะครับ ก็เลยได้มาแค่นิดเดียวนะลูกพี่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมี มาพูดคุยเมาส์มอยด้วยนะฮะ นอกจากจะมีพระมาปล่อยแล้วก็มีพูดคุยเมาส์มอยนะครับ โอเค เอ่อ ตอนนี้ ของหายากมากนะครับ ยากมาก แล้วก็ ของ ของ ของเก๊ก็ระบาดหนักมากตอนนี้นะฮะ ผมเนี่ยนั่งดูไลฟ์สดเนาะ พวกใน ไลฟ์สดในแอป เอ่อ ตอตอแล้วกัน โอ้โห ของเก๊ขายดีมาก ผมบอกเลย ของเก๊นี่สุดอะ ขายดีจัดนะฮะ ดวงเศรษฐีเนี่ย องค์ละสามร้อยเก้าสิบเนี่ย โอ้โห มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ แย่งกัน โอ้โห อย่างกับของฟรี ที่ไหนได้เป็นปูนปลาสเตอร์ธรรมดานะ ไม่มีผ่านพิธีอะไรทั้งนั้นนะ ก็ไม่รู้จะ เข้าไปช่วยยังไงนะ แค่ถามว่า เออ แค่ถามว่าพระแท้ไหมครับ แค่นี้โดนบล็อกเลย ปิว <laughs> พระแท้ไหมครับ แค่นี้ปิวนะฮะ โอ้โห ลูกพี่เอ้ย รุ่นดังๆนะ รุ่นพันพันล้าน สิบชาติ เอ่อ ดวงดี เหนือดวง นะ ดวงเศรษฐี โอ้โห ขาย สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเก้า ขายดีดีเนาะ พระเก๊นี่ เผลอๆกำไรดีกว่าพระแท้อีกนะ ผมบอกเลยนะ เพราะว่าพระเก๊เนี่ย ตีไปเลย องค์ละยี่สิบบาท ห้าสิบบาท ประมาณนี้ มาขาย สามร้อยเก้าสิบ กำไร สามร้อย ละ อ่ะ ค่าส่งนู่นนี่นั่นนะ เนี่ย กำไรเน็ตๆละ องค์ละ สามร้อย โอ้โห ปิดอย่างมันเลย กำไรดีกว่าพระแท้อีกตอนนี้ นะฮะ อืม นะ แล้วก็มีคนมาบ่นผมเยอะเหมือนกันนะ ว่า ผมเนี่ยปล่อยราคาแพงเนาะ โอ้โห ลูกพี่เอ้ย มีบ่นปล่อยราคาแพง แพงเกินนะ สอง ปล่อยราคาถูกเกิน นี่ เป็นไง ผมมีบ่นทั้งสองอันเลย ว่าปล่อยราคาแพงกับปล่อยราคาถูกเกินนะ ผมโดนทั้ง ทั้งคู่เลย โทรมา โทรมาบอกว่า ทำไมปล่อยราคาถูก อืม พระเก๊หรือเปล่า แบบนี้ ฮะ <laughs> โอ้โห ถ้าใครแบบไม่มั่นใจนะลูกพี่ส่งคืนได้เลย ตอนนี้ผมรับคืนทุกรุ่นเลยที่ผมปล่อยไปนะฮะ ทักไปถามใครไม่มีใครปล่อยคืนสักคน นะฮะ แล้วก็บอกผมปล่อยแพง เนี่ย อ่ะง่ายๆเลย ดวงเศรษฐีผมเล่นตั้งแต่หกร้อย นะ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ใครได้ล็อตแรกไปพันหนึ่งเนี่ย มาปล่อยคืนผมได้เลย สิบองค์ ยี่สิบองค์ที่พี่ปิดไปพันหนึ่งอะ มาปล่อยคืนผมได้เลย นะ ผมปล่อยแพงตรงไหน ตอนนี้คือราคาพระไป สามพัน แล้ว ก็ตามรอบ นึกออกไหมฮะ เออ ผม จะไปปิดมา สามพัน สมมุติไปปิดมา สามพัน มาปล่อยพี่ สองพัน อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม ก็ ก็ตามราคาก็ขึ้นเรื่อยๆ รู้พี่ เพราะตอนปล่อย หกเจ็ดร้อย ก็ ก็ แล้วตอนนี้ สามพัน อ่ะ พี่ว่าถูกหรือแพงอ่ะ เออ ก็ตามนั้นนะลูกพี่ เอา เอาง่ายๆว่าผมปล่อยไปเกือบทุกรุ่นอ่ะ ราคาขึ้นทุกรุ่นเลย เอางี้ดีกว่า <laughs> ตอนนี้นะ เลื่อนสมณศักดิ์ตลกมากเลย เลื่อนสมณศักดิ์แบบเนี้ย ที่เป็น เป็นพิมพ์เสมากับพิมพ์ไข่อ่ะ อ่ะ พี่ลองไปย้อนดูเลยเนี่ย คลิปเมื่อ เมื่อสองวันที่แล้วมั้ง ที่ผมลงอ่ะ ที่ผมปล่อย เอ่อ เหรียญ เหรียญไข่ทองแดงไปอ่ะ น่ะ อันนี้ปล่อยไปถึง สองพัน อ่ะ พี่ใครได้ไปทักมาปล่อยคืนผมเลย ตอนนี้ผมรับอยู่ นะฮะ ตอนนี้ขึ้นไป สามพัน สามพันห้า ตัวนี้ ใครได้วันนั้นแหละ สองวันเนี่ย ทักมาปล่อยคืนผมได้เลยนะครับ สำหรับเลื่อนสมณศักดิ์ทองแดง อ่ะ แล้วก็มีอัปปาก้าอีกนะ ที่ผมปล่อยไป สองพันห้า สิบ องค์นะ พี่เอามาคืนผมได้เลย คือนั่นแหละ มัน มัน โอ้โห จะบอกว่าแพงก็ยังไง เพราะว่าผม ปล่อย ไม่ได้แพงเลยครับ บวกนิดหน่อยทุกรอบ แล้วก็ราคาขึ้นทุกรอบนะฮะ ไปหามาทีไรก็ราคาอัพทุก ทุกที นะลูกพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่ ไม่เคย ไม่ได้แบบท่วม โอ้โห กำไรเป็นพันเป็นหมื่นบ้า ไม่ ไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้น ไม่ได้ปล่อยแพงเลย บ่นประมาณนี้แล้วกันนะลูกพี่ นะ เพราะว่าผมปล่อยแพงก็ ก็คือยังไงก็ผมก็ต้องมีกำไรอะลูกพี่นะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ เสี่ยงโจร นะ เสี่ยงแบบโจรไม่รู้ว่าจะได้ของไม่ได้ของเสี่ยงโจรละ สองคือไม่รู้จะได้พระแท้หรือพระเก๊อีก นะ แล้วก็ราคาผมปล่อยไปก็หลุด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 เกือบหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่มีนะกำไรท่วมเทิมไม่มี <laughs> มีกำไรพอมีพอกินไม่ได้ท่วมขนาดนั้นลูกพี่ คิดดูถ้าผมเก็บเลื่อนเอาไว้นะ แค่สองวันเท่านั้นนะ ราคาดีดไปเท่าหนึ่งอ่ะ พี่คิดดูแล้วกัน อันนี้เอาดูพี่ ผมไปหามาให้นะครับสำหรับสมเด็จปกโพ นะครับ สมเด็จปกโพอันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่าหนึ่งคือมี เอ่อเกศาหลวงปู่ติด ทุกองค์นะ ติดทุกองค์ แล้วก็จะมีแร่ อันนี้เขาเขียนว่าแร่ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเขียนว่าแร่อะไรนะ แร่เหล็กไหลแก้วจักร จักรวาลไหม จักรภพหรืออะไรนี่แหละ นะฮะ เออ เนี่ย อันเนี้ยเป็นแร่เหล็กไหล จักรแก้วจักรภพ เนี่ย เนี่ยลูกพี่ดูความสวยงามของสมเด็จปกโพ ทุกองค์จะมี เอ่อ เกศาของหลวงปู่นะ ติดแบบนี้เลยนะ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับองค์นะลูกพี่ นะ เนี่ยดูให้ชอบนะฮะ สมเด็จปกโพนะฮะ อันนี้ด้านหลังนะครับ องค์นี้จะบิ่นตรงขอบขอบหน่อยนะครับ นี่มีโค้ด แล้วก็ตายางหลวงปู่นะฮะ นี่หลวงปู่มหาศิลา แล้วก็ที่สำคัญสมเด็จรุ่นนี้เนี่ยมีต่อโค้ดไว้ด้วยนะครับ นี่ห้าสามหนึ่งศูนย์ เอ่อ ถ้าเป็นฝัง เอ่อ ฝังเหล็กไหลแก้วจักรภพเนี่ยนะ อ่านผิดปะเนี่ย จักรภพหรือจักรวาล <laughs> ประมาณนั้น เอ่อ จะสร้างเยอะหน่อยนะ สร้างประมาณ ไม่แน่ใจว่า ห้าพัน หรือ หกพัน นะ ประมาณนี้ อ่ะ นี่มีองค์เดียวนะ มีองค์เดียวนะครับ แต่ว่าองค์อื่นจะเป็นฝังเหล็กไหลนะ นี่ องค์อื่นจะเป็นฝังเหล็กไหลนะ จะมีทั้งหมด เก้า องค์นะครับ ผมก็เพิ่งรู้ตอนดูเลขโค้ดนะ เขาบอกเลยว่าเลขโค้ด เอ่อ หกร้อยเท่าไหร่ไม่รู้นะ จนถึง หนึ่งพัน กว่าเนี่ย ก็คือจะฝังเหล็กไหล ถ้าเกิน หนึ่งพัน กว่าถึง ถึง หกพัน กว่าๆเนี่ย ก็จะเป็นฝังเหล็กไหลแก้วจักรวาลนะ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเหล็กไหลธรรมดา ใช่ อันนี้น่าจะฝังเหล็กไหล อันนี้เขาเขียนไว้นะ คือใครงงก็มีใบรายการให้ดูนะครับ มีใบรายการให้ดู นี่นะ อันนี้ก็มีเกศาเล็กน้อยนะครับ นี่ สีเขียวสะท้อนเลย สวย ปิ้ง อันนี้เลขโค้ดอะไร เจ็ดสามสี่ นะ นี่ ด้านหลัง นะ อ่ะ ให้ดูอีก อีกองค์หนึ่งที่เกศาเยอะๆนะฮะ คือพี่ต้องรีบทักมานะ เพราะว่าคนทักมาก่อนเขาก็จะเอาเกศาเยอะๆไป นึกออกใช่ไหม อืม แต่มีทุกองค์นะลูกพี่ มีทุกองค์ เยอะมากเยอะน้อยก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่ามี มีหมดอะ แล้วก็มีเลขโค้ดกำกับทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว สำหรับคนที่ดูเก๊แท้ไม่เป็นนะครับ แต่อันนี้ก็น้องก็เช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตามนี้แล้วกัน เห็นมีคนถามหาอยู่นะ สมเด็จปกโพตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแพงนะลูกพี่ ยังไม่ข้าม เอ่อ หลัก สองพัน ลูกพี่นะ เออ ยังไม่ข้ามหลัก สองพัน นะครับ ก็ทักไปได้เลยนะฮะ มี มีองค์ อันเนี้ยน่าจะถูกสุด เพราะว่าเลข code number เยอะนะ เพราะว่าเลข code number เยอะก็คือฝังเหล็กไหลแก้วจักรภพอะไรเนี่ยแหละ จะสร้างเยอะหน่อย ก็จะถูกหน่อย อันนี้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะฮะ ส่วนองค์พวกนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะลูกพี่นะ อืม ไป อ่ะ อันนี้เป็นเหรียญยี่กอหงนะ สำหรับคนงบน้อยจริง เพราะว่าคราวที่แล้วจำได้ไหม ผมเอามาปล่อย ห้าร้อยห้าสิบ ใช่ปะ ตอนนี้ขึ้นไป แปดร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ <laughs> ยี่กอหงนะ ชอบก็ลองทักมาได้เลย เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่ หก องค์นะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเทพเจ้ายี่กอหง เอ่อ จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นโชคเหนือเมฆหรือ หรืออะไรสักอย่างนะ ประมาณนั้นอะ ที่เป็นรูปหน้าหลวงปู่ด้วย แล้วก็เป็นข้างหลังเป็น เอ่อ ท่านเทพเจ้ายี่กอหงด้วยนะ อันนั้นจะแพงมาก ทองแดงตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน ประมาณนี้นะ เพราะอันนั้น เพราะฉะนั้นคนก็เลยหันมาอันนี้ สำหรับคนที่มีงบน้อยๆนะลูกพี่ นี่ อันนี้รุ่นนี้ก็จมูกจะยุบแตะอะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เออ ค่อนข้างเยอะอยู่ นะ สำหรับคนที่รับได้นะลูกพี่ เพราะว่านี้ก็เปิดให้ถูกมากแล้ว <laughs> นะ แล้วก็เลขโค้ด อันนี้เลข สี่เก้าหนึ่ง นะครับ นี่โชคมั่งคงมั่งมี อันนี้หลวงปู่ก็เป็นคนออกแบบเอง แล้วก็ต่อคำว่าปู่ศิลาเสกด้วย นี่ กันคนไม่เชื่อนะ อันนี้ อ่ะ สำหรับเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญเท่าไหร่ หกหรือแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมเนาะ เออ เหรียญแปดเหลี่ยมยี่กอหงก็อันนี้เป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดเลย มีทั้งหมดหกองค์นะ จมูกก็ประมาณนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะลูกพี่ แล้วก็ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับยี่กอหงนะ มีเท่านี้ โอเค มีหกองค์ แล้วก็วันนี้ก็ได้ดวงเศรษฐีมา สาม เอ่อ ดวงเศรษฐีรอบนี้ก็จมูกสวยนะ รอบจมูกไม่สวยหมดไปแล้วนะ รอบนี้จมูกสวยหมดเลยนะครับ ปิ๊งเลยแหละ อันเนี้ย รอบจมูกสวยก็แบบเป็น เขาเรียกว่าเหมือนคัดเกรดมาพอสมควรนะลูกพี่ ราคาก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับ อันนี้สวยนะ มี มีมวลสารฝังอยู่ตรงนี้ด้วยนะ รอบนี้จมูกสวยหมดนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยดูดิ โอ้โห มวลสารแน่นๆ แล้วก็ดั้งโด่งๆ ลูกพี่ ลูกพี่ไม่ปิดกันเหรอแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็น เอ่อ รอบสวยๆ ของสวยก็จะแพงเสมอนะลูกพี่นะ ตอนนี้ในกลุ่มก็ถ้าสวยๆก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย นะครับ ถ้าไม่สวยมากก็อยู่ สามพัน ถ้ามีตำหนิหน่อยก็อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นี่ อันนี้คืออัปเดตราคาให้ฟังนะครับ สำหรับรุ่นดวงเศรษฐีนะ เพราะว่าผมอย่างที่บอกเลยผมปล่อยมาตั้งแต่ หกร้อย แปดร้อย พันหนึ่งนะ ใครได้ เอาง่ายๆใครได้ตั้งแต่พัน สองพัน สามพัน สองพัน สองพันห้าร้อย เนี่ย คือกำไรหมดละตอนเนี้ย ถูกปะ เพราะว่าผมก็ต้องไปหามาประมาณ สองเจ็ด สองแปด ยิ่งสวยๆนี่ก็ยิ่งแพงก็อีกนะครับ โอเค ตามนั้นนะลูกพี่ ส่วนอันนี้เป็นอันนี้เลื่อนสมณศักดิ์นะ นี่เลื่อนสมณศักดิ์ทรง เอ่อ เป็นทรงเสมานะครับ เป็นเสมาเลื่อนสมณศักดิ์ แล้วก็ เอ่อ เป็นเนื้อชนวนนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นซีนเดิมนะ ขอ ขอ เขาเรียกว่าขอกำไรบ้างนะลูกพี่ เพราะว่า โอ้โห ปล่อยหลุดไปแบบเยอะมากอะ <laughs> ตลกมากไป ไปเช่าทองแดงคืนอะ วัน วันเนี้ยเช่ามา สามพัน แต่ผมปล่อยไปอะประมาณ พันห้า พันหก มั้ง เมื่อสองวันที่แล้ว เออ ก็ ก็ตามนั้นอะลูกพี่ หมายถึงว่า ก็พระกันเขา เขาเล่นกันประมาณ สามพัน กว่า ก็ต้องปิด สามพัน อะเนาะลูกพี่เนาะ จะไปปิด สองพัน ใครจะขายผม อย่างงี้ <laughs> ใครจะขายผม โอเค แล้วก็มีปิดตาปลดหนี้มาหนึ่งหน่วยนะลูกพี่ มีปิดตาปลดหนี้มาหนึ่ง เอ่อ ปิดตาปลดหนี้มาหนึ่งองค์ แช่น้ำมนต์หนึ่งองค์นะครับ วันนี้มี มีของไม่เยอะเพราะว่ารถเสียนะครับ นี่ นิ้วมือครบแล้วลูกพี่นะ มวลสารเนี่ยแน่นๆเลยสีขาวๆเนี่ย แล้วก็กำไล นี่ อันนี้เป็นแบบบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดาก็ดูตรงขอบนี้เหมือนเดิม เหมือนที่เคยให้ดูนะ จะขีดขีดขีดตรงๆนะ ตรงนี้ อ่ะ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดา ด้านหลังนะฮะ นี่ คือเก๊เนี่ยยากมาก เพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับ แล้วก็มวลสารต้องถึงด้วยนะ อืม เก๊แบบสีออกสีแดงๆนี่ไม่ใช่นะ เพราะว่ามวล มวลสารจะต้องออกเป็นสีเข้มๆ น้ำตาลเข้มแบบนี้นะ โอเค แล้วก็มีไม้ตะเคียนติดด้วย นี่ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะ เข้ามาหนึ่ง แล้วก็แบบแช่น้ำมนต์นะ ตลกเหมือนกันอันนี้ ปล่อยไป สี่พัน เช่ามาโหดมาก ตอนนี้ปล่อยกันอยู่ เจ็ดพัน ตอนนี้ โอ้โห ขอเช่าคืนใครได้บ้างนะครับ นี่นะ แช่น้ำมนต์ก็จะมี ออกลุ้งๆ ตามขอบ ตามอะไรอย่างเงี้ย นะ ไล่ไปตามขอบเลย แช่น้ำมนต์องค์นี้ก็ยังเห็นลายนิ้วมือยังมีอยู่นะครับ ยังชัดอยู่นี่นะฮะ ยังพอมีชัดอยู่ นะ รอยนิ้วเท้าก็ยังพอมีชัดอยู่นะครับ แล้วก็มีคราบน้ำมนต์แทรกตาม ตามผนังตามอะไรนะฮะ นี่ถ้าพี่ลองส่องดูจะมี ลุ้งๆอยู่ใน อยู่ในตัวยันนะครับ อ่ะ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ ก็คือ เขาบอกเอาไปเลี่ยมมานะฮะ แต่ว่า ผมส่องแล้วแท้แน่นอนนะครับ ส่องแล้วแท้ชัวร์ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับ อ่า สำหรับปิดตาแช่น้ำมนต์นะ หมด อ๋อ มีนารายณ์จักร อันนี้เป็นซีนเดิมนะลูกพี่ อันนี้เป็นซีนเดิมนะครับ เนื้อเงินลงยาจีวร อ่า อันนี้ซีนเดิมนะ ก็เผื่อใครถามหานะ ก็หลักหมื่น อัพๆนะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะลูกพี่ มีเท่านี้แหละนะฮะ สำหรับวันนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมาบ่นให้ฟังเฉยๆว่าทำไมถึงปล่อยแพง ทำไมถึงปล่อยถูกนะฮะ ปล่อยถูกเพราะว่าบางคนผมไปเหมามา อย่างเช่นเหมาเฮียวันนั้น เฮียเขาก็ไม่รู้ราคา ปุ๊บ ผมเอามา ผมก็ไม่รู้ราคา ผมก็เปิดมั่วๆไป ก็ หมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็ ไป พอจะไปเอามาใหม่ หมายถึงว่าเราไปหารุ่น รุ่นมาใหม่เงี้ย สรุปว่า เอ้า เราปล่อยถูกไปแบบนี้ <laughs> ใครได้ไปวันนั้นก็ ก็กำไรหมดนะครับ ก็ทักมาปล่อยคืนได้หมดเหมือนกัน เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เออ ตลกมากเลย เหรียญหลังเสือเงี้ย โอ้โห เขาเล่นกันสามห้าสี่พันตอนนี้ ปัดโธ่ เออ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แบ่งกันไปนะลูกพี่ เออ เพราะฉะนั้นอย่าด่าน้องเลยว่าน้องเปิดพระแพงหรือเปิดพระถูกนะลูกพี่ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เออ นั่นแหละ อย่างที่บอกดวงเศรษฐีบางคนก็ถามตั้งแต่ ถามจะเช่าตั้งแต่พัน พันห้าเงี้ย โทรมา เท่าไหร่พี่ พันห้า โอ้ ยังแพงอยู่เลย โอเค อ่ะ วาง วันนี้โทรมา พัน เท่าไหร่พี่วันนี้ พันเจ็ด เท่าไหร่พี่ พันเก้า เท่าไหร่พี่ สองพันห้า เท่าไหร่พี่ สามพัน โอ้ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ สามพัน <laughs> ก็จริง มีลูก ลูกค้าอยู่ เยอะเหมือนกันที่ ที่ถามตั้งแต่ประมาณหลักพันอ่ะ ซึ่งตอนนี้หลักสามพันอ่ะ ก็คือเขาก็คงช็อกแหละ แต่คือถามว่าน่าเก็บไหม ก็ยังน่าเก็บอยู่ดีนะ หลักตอนนี้ก็คือยังอยู่ สามพัน แล้วก็ของหายากด้วย ถ้าพี่ มาดูไลฟ์ตอนแรกๆของผมนะ โอ้โห ผมหาได้เป็นสิบยี่สิบองค์อ่ะ เคยมีเยอะสุดเกือบแปดสิบองค์ เกือบร้อยองค์นะฮะ ที่หาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คือหาได้เนี่ย สามองค์ สวยๆหน่อยสามองค์สี่องค์เงี้ยโหยตาย ไม่หายากมากจริงของอะ เออประมาณนั้นแหละลูกพี่เออไปละบ่นให้ฟังนะครับลูกพี่ ไงก็ ใครจะเช่าอะไรก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ไลน์ด้านบนนี้นะขอบคุณนะครับที่รับฟังนะฮะขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ